ช่วงสุดท้ายของตอบโจทย์ข่าวค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีแล้วนะคะของอุบัติเหตุโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลที่อดีตสหภาพโซเวียตค่ะถือว่าเป็นอุบัติภัยครั้งร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นกับโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์และยิ่งเกิดวิกฤตนิวเคลียร์ที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อไม่นานมานี้และจนถึงขณะนี้ก็กำลังพยายามแก้ปัญหากันอยู่ทำให้ทั่วโลกเกิดคำถามขึ้นมานะคะว่าควรจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรกับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ค่ะติดตามจากรายงานค่ะ
ภาพถ่ายของเจ้าหน้าที่กรีนพีซซึ่งเข้าไปสำรวจพื้นที่รอบโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลเมื่อสองสัปดาห์ก่อนแสดงให้เห็นว่าแม้อุบัติเหตุโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลจะผ่านมาถึง ยี่สิบห้า ปีแล้วแต่ก็ยังไม่สามารถจัดการอะไรได้มาก เมืองยังคงถูกทิ้งร้างปราศจากผู้คนในรัศมี สามสิบ กิโลเมตรจากเตาปฏิกรณ์ที่ระเบิด เจ้าหน้าที่กรีนพีซซึ่งเป็นชุดเดียวกันกับที่ลงพื้นที่หลังเกิดอุบัติเหตุเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนยังตรวจพบการปนเปื้อนของสารกัมมันตรังสีในพื้นที่ที่ห่างไกลออกไปโดยเฉพาะในผลิตภัณฑ์นมลูกเบอร์รี่ป่าและเห็ด
The levels are exceeding limits uh, allowed for these milk products. Specifically, uh, it's a big concern for the children because they already have in this location known uh, deformities, birth deformities, and also big uh, difficulties with the immune system.
ยังคงไม่มีข้อสรุปว่าจำนวนผู้คนที่ได้รับผลกระทบจากอุบัติภัยโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลมีเท่าไหร่เพราะมีการอ้างข้อมูลตั้งแต่ สี่พัน คนถึง เก้าแสน คนแต่สถิติในประเทศเบลารุสพบว่าประชากร สองแสนเจ็ดหมื่น คนเป็นมะเร็งและ เก้าหมื่นสามพัน คนเป็นมะเร็งร้ายแรงอันมีสาเหตุจากเชอร์โนบิลส่วนในประเทศยูเครนต้องใช้งบประมาณไปกว่า สามแสนห้าหมื่น ล้านยูโรหรือกว่า สิบสี่ ล้านล้านบาทในการจัดการปัญหาปนเปื้อนซึ่งกินพื้นที่เท่ากับประมาณหนึ่งในสามของประเทศไทย
Категорія чорнобильського захворювання. Мене одна нирка, а одна і та полікістозна. Постійно жаліються діти постійно на голову, що голови в їх болять. Дистонію вже зараз подорослішали, вже не, не їздила обстежувати, а в школу ходили, то возила в Чорнобильську лікарню. Постійно дистонію там ставили, ото якісь, що зужені сосуди чи що. Ну таке, я знаю, є проблеми. Є проблеми, але ж.
อุบัติภัยเชอร์โนบิลจัดเป็นหายนะนิวเคลียร์พลเรือนที่ร้ายแรงที่สุดในโลกจนกระทั่งเกิดวิกฤตนิวเคลียร์ที่ฟุกุชิมะประเทศญี่ปุ่นซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าการพัฒนาเทคโนโลยีนิวเคลียร์ไม่ว่าจะทันสมัยเพียงใดก็ยังคงมีความเสี่ยงในเรื่องของความปลอดภัยปัญหาที่ตกค้างมาทั้งของเชอร์โนบิลและฟุกุชิมะในสภาพแวดล้อมและห่วงโซ่อาหารยังตอกย้ำถึงขอบเขตความสามารถในการรับมือของมนุษย์ เรื่องนี้ทำให้ทั่วโลกต้องหันมาทบทวนการพึ่งพาโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อีกครั้ง
ในสัปดาห์แรกที่เกิดเหตุการณ์ที่ญี่ปุ่นนะ ประเทศในยุโรปเขาตัดสินใจอย่างนี้นะสวิตเซอร์แลนด์เอ่อเอ่อประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยตัดสินใจเลยว่าไม่เอานิวเคลียร์เยอรมันก็ ตัดสินใจว่าจะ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 ยุติโครงการของเขานะฮะ ทุกทุกที่เขาตัดสินใจนะทำไมเราซึ่งยังไม่มีนิวเคลียร์เราตัดสินใจง่ายกว่าเขาตั้งเยอะทำไมเราไม่ตัดสินใจ
ในขณะที่กลุ่มประเทศพัฒนาแล้วออกนโยบายชะลอและยุติโรงไฟฟ้านิวเคลียร์โดยหันไปพัฒนาเทคโนโลยีพลังงานหมุนเวียนที่สะอาดและปลอดภัยกว่าแต่กลุ่มประเทศกำลังพัฒนาโดยเฉพาะในเอเชียกลับมีแผนสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์จำนวนมาก
ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีไทยเวียดนามและอินโดนีเซียนะคะที่เตรียมจะเดินหน้าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในอีกสิบปีข้างหน้าค่ะท่ามกลางเสียงคัดค้านของภาคประชาชนที่เรียกร้องไปยังรัฐบาลนะคะขอให้ทบทวนประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจากเชอร์โนบิลและโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะของประเทศญี่ปุ่นค่ะ